เฌอเบ็ทพาเนี่ย
คำเตือนละครเรื่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่มีเจตนาให้ก่อเกิดดราม่าใดๆ ที่เห็นนั้นเป็นการแสดงของตัวละครโปรดใช้จักรยานในการรับชม
เอาลูกเล่นรถอยู่นี่นะอย่าไปไหนเดี๋ยวพ่อทำธุระก่อนนะ
โอเคพ่อเดี๋ยวหนูเล่นรถรอ
เอาไปไปไปเล่นก่อนไป
เฮ้ยน้องรถพี่นะ หนูจ๋า น้องก็ให้พ่อแม่ซื้อปีนี่รถพี่ไปอ่างก็ได้
เฮ้ย นั่นลูกใครน่ะ หยิบรถแล้วก็แกะเลย ตังจ่ายหรือยังน่ะ ลูกใครเนี่ย อ้าวหนู หยิบของเล่นมาน่ะ จ่ายตังค์หรือยังลูก
ไม่รู้ค่ะ คุณน้าเมื่อกี้น้องคนเนี้ยเขาหยิบรถมาเขายังไม่ได้จ่ายตังค์เลย เมื่อกี้ก็มาแย่งของหนูด้วย
เอ้ยไม่ไหวเลยเนี่ยเด็ก พ่อแม่ไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวไปแจ้งพนักงานขายดีกว่า เล่นใหญ่เลยเนี่ย เงินก็ไม่จ่าย
เด็กๆทั้งสองเล่นด้วยกันนะครับ แต่เด็กคนหนึ่งยังไม่จ่ายเงินไปแกะรถเขามาเล่นซะแล้ว ถือว่าหัดขโมยตั้งแต่ตัวยังเล็กเลยเนี่ย รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย
อ้าวลูกกลับบ้านดีกว่าไป
กำลังมันเลยพ่อกลับบ้านกัน พ่อเมื่อกี้น้องคนนี้เขาขโมยรถมาด้วย
อ้าวเหรออย่าไปทำตามเขาล่ะ
คุณเมื่อกี้เด็กคนนั้นน่ะเขาขโมยรถมาด้วย พ่อแม่ไม่รู้ไปไหนน่ะ คุณช่วยไปตามพ่อแม่เขาดูหน่อยสิ
ได้ค่ะลูกค้าเดี๋ยวไปตามให้นะคะ
โอ้ยเสื้อผ้าสวยจังเลยเดี๋ยวซื้อไปให้ลูกดีกว่า
ขอโทษนะคะคุณคะคุณคะนั่นลูกคุณหรือเปล่าคะ พอดีน้องเขาขโมยรถอะค่ะแล้วคุณช่วยไปชำระเงินให้หน่อยได้ไหมคะ
โอ้ยใช่ค่ะใช่ค่ะลูกดิฉันเองค่ะ
รบกวนมาชำระเงินทีนะคะทางนี้นะคะ
ค่ะค่ะ ลูกไปเอาของเล่นมาจากไหน ขโมยเข้ามาหรือเปล่าลูกเอามานี่เลยนะ เดี๋ยวต้องจัดการแม่จะต้องไปจ่ายตังค์ก่อนเอามาค่ะ งานเข้าจนได้เผลอแป๊บเดียว เดือดร้อนอีกแล้วเนี่ยพ่อแม่ต้องไปจ่ายเงินขโมยของเขามาเนี่ย เออแป๊บเดียวมาขโมยของเขาอีกแล้วลูกเราเนี่ยน่าเบื่อจังเลย
น้องๆครับ อย่าเป็นเด็กลักขโมยตั้งแต่เด็กนะครับ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี
ขอบคุณมากนะคะ ที่เป็นหูเป็นตาให้ทางร้านของเรานะคะ
ไม่เป็นไรครับผม คนดีครับ